เซยะวิ่งเข้ามาซัดลูกนี้นิ่มๆครับโอ้ ตีเสมอครับในช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้ายครับ KHONKAEN.FC ครับ
โอ้ยิงเข้าตรงเหมือน1-1โอ้โหสุรากรยันไม่อยู่ครับ ทุ่มต่อเนื่องก็เลยทำให้ได้ลูกจุดโทษนะครับ ถึงตรงกลางครับ เยือกเย็นมากด้านของเซยาสกิชิตะ
เปิดเข้ามาดูเรียบร้อยครับโอ้โหไล่มาแล้วครับ 1-2ครับ
โอ้โหเอาจนได้ครับ นิ่งนอนใจไม่ได้แล้วนะครับระนองยูไนเต็ดครับโอ้โหจังหวะนี้มาพลาดนะครับจากลูกโหม่งนะครับ หมายเลข27 ครับทิติทุมพรครับโหม่งให้ระนองดูครับจังหวะลูกเตะมุมลูกนี้เปิดได้ดีครับจักริดจิตสบายแล้วก็สุดท้ายโหม่งแบบสบายๆเหมือนกันนะครับจังหวะนี้ของทิติทุมพรครับ1-2ครับไล่
ตีป่ะฮะ
ระนองยูไนเต็ดมาแล้วครับโอ้โหจังหวะรับไม่อยู่นะครับจังหวะนี้ไม่ชกออกไปนะครับ
ซ้ายมาที่สราวุธ ทำชิงกันอยู่สมประสงค์เปิดมาเอาครับสวยครับพงษ์พัฒน์มาลูกนี้มันแปลกแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับจากกริดครับทำประตูตีเสมอให้กับ KHONKAEN.FC จนได้ครับโอ้โห แป๊กแล้วเหมือนดีกลับกลายเป็นดีครับ
ว่าเปลี่ยนได้ถูกแล้วครับจังหวะให้มาครับดูพงษ์พัฒน์ครับ โอ้โหได้มาเข้าทางจักริดพอดีเลยครับจะบอกว่าส่งก็ไม่น่าใช่นะครับจังหวะเหมือนจะหักยิงหรือว่าเนี่ยครับ มาเข้าทางจักริดพอดีครับ
เอาละครับตอนนี้ตีเสมอได้ แต่ก็ต้องชมทางพงษ์พัฒน์ด้วยนะครับไม่ว่าจะยิงหรือจะผ่าน
นะครับเซยะรวมทั้งอิมานคาบี้นะก็ทำให้ตัวเป้าตัวที่จะเลือกจ่ายบอลไปให้มันก็ไม่มีนะครับ
อ้าวหลุดแล้วครับไปครับอีมานเน่งๆอีมานยังไงรอแล้วสกัดเข้าประตูตัวเองไปครับ โอ้โห ก็ไม่มีทางเลือกอื่นเลยนะครับนอกจากจะสกัดซึ่งสกัดผิดเหลี่ยมครับลักษณะเริ่ม สุดท้ายไล่ตีเสมอได้สำเร็จนะครับ1
จังหวะขึ้นเกมมาก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ บอลไปฉลับแล้วทำให้ มา แน่นอนนะครับ เลือกเปิดให้เซยะแต่ว่า สกัดลูกเท้าสกัดมาก่อนนะครับมันเข้าประตูตัวเอง
ต้องใจเย็นนะครับพี่มาน หลุดเหมือนกัน เอามาอีกแล้วครับ คราวนี้ละ4-4เซยะเลี้ยงจี้กินตัวไปก่อนนะครับไม่มีใครตัดให้ซ้าย เบาเกินไปยังพอได้อยู่จับแล้วไปต่อเอาแล้วครับเข้ากรอบเขตโทษด้านในมีอยู่2 3อิมานไปไหนยิงยัดมาเองแล้วหลุด 1-1เรียบร้อยเลยครับล้ำหน้าไหมไม่ล้ำก็แซงสิครับ โอ้โห คาไมมันทำได้ครับ โอ้ตามหลังลูกหนึ่งแซงเฉยเลย
เกมเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่นี่เป็น ไฮไลท์สำคัญในช่วงท้ายครึ่งแรกเลยนะครับขึ้นนำ
โอ้โห
2-1 ครับ KHONKAEN.FC
นี่คืออะไรเนี่ย ถ้าตัวทัพที โค้ชทีก็แจกไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวดูกันนะครับบอลที่ออกมาจากเท้าอิมานตอนยิงเนี่ยตัวทำประตูอยู่ไหนครับ ไม่มีล้ำนะครับสบายๆเลยครับ2-1ครับ
ยูกิโนฮาระนะครับเซนเตอร์ของ KHONKAEN.FC เห็นขึ้นมาเติมเกมบุกไม่กี่จังหวะนะครับ มีชื่อเป็นผู้ทำประตูครับโล่งๆแบบนี้ก็ไม่พลาดนะครับ
แต่เปลี่ยนลงมานี่จากกริดนี่ยังไม่ค่อยมีบทบาทเลยนะครับ ยกมาเอาละหลุดมาแล้วครับเดียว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 แต่ลบเข้าไม่เข้ายิงแล้วเข้าครับโอ้โห ว่า พักแป๊บเดียวบอกไม่มีบทบาทยิงโชว์ซะเลยครับพี่ขอโทษครับแม่ โอ้โหเข้าไปแล้วครับพลิกนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ3-2ครับ
ลุ้นแทบจะวินาทีสุดท้ายนะครับจังหวะออกบอลของจักริดจิตสบายนะครับสวิตช์ไปผมลาดเกือบจะสกัดได้อยู่แล้วนะครับ งัดมาลูกนี้แล้ว
โอ้โห พูดครับตัวไกลนั่นแหละครับตัวที่วิ่งไล่มาแล้วครับทำให้ไม่ล้ำ
เดียว เดี๋ยวครับเชิญครับ ครับผมสวิตช์เกือบจะล้วงบอลเฉียดเส้นได้นะครับ
นิดเดียวจริงๆ บอลเป็นริ้วอะครับที่ไม่ทันอ่ะ
เข้ามาครับ คาบี้เปิดเอ้าลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ บอลมาตกเสาไกลแล้วเป็นเซยะครับถูกที่ถูกเวลาครับลูกนี้กระแทกบอลเข้าไป 1-0ครับขอนแก่นออกนำจนได้ครับ
เป็นประตูที่ได้มาแบบไม่คาดคิดเลยของ KHONKAEN.FC
ไอแมนพักบอลขึ้นมาได้ สมประสงค์วิ่งทำทางขึ้นไปครับไหลไปตามช่อง แล้วเปิดหักเข้าในมาสวยครับบอลเล่ลูกนี้สุดยอดครับโอ้โหเซยะซูกิชิตะ 1-0 ครับเจ้าบ้าน KHONKAEN.FC ประตูที่ 3 ของเจ้าตัวด้วยนะครับ
ครับ
ยิงที่ดีมากๆครับเซยะ
จับบอลไม่ดีครับตั้งเองขอนแก่นจะสวนบ้าง บอลที่พรหมิน มีเพื่อนวิ่งหน้าตั้งไปแล้วครับจะจ่ายไม่จ่ายแม่ เลี้ยงอยู่ครับแล้วก็ลองยิงไกลจังหวะนี้โอ้โหแล้วเสียบเสาไปเลยครับลงเป็นประตูตีเสมอให้ KHONKAEN FC ครับ บอกว่าเนี่ยกองหลังมีจุดประมาทไปหน่อยครับไม่มีใครเข้าครับ ก็ถอยเยอะมากไปหน่อย ไม่เข้าครับจังหวะ ต้อง คือ ค่อยๆครับแล้วก็เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับ
อยู่ด้วยกัน2คนนะครับโรนยศ ตีขึ้นมาตรงกลางลูกนี้ทิตินะครับ แล้วยิงเลยครับ 1-0 ครับ ทิติชุมพรนะครับ ยิงมุมแคบให้ KHONKAEN FC บุกมานำศรีสะเกษกับกองเชียร์ที่บริเวณได้เลยครับจังหวะนี้
เส้นหลังเลยครับบอล แล้วก็ไม่มีเหลี่ยมจะเปิดนะครับตัดสินใจ อะไรไม่ถูกแล้วก็ยิงดีกว่านะครับซัดเปรี้ยงไปโอ้โห มันเหลือมุมอยู่ที่เสาสองนิดเดียวครับ พออัดเข้าไปแล้วว่าระยะมันใกล้แล้วนะครับลงสัตว์ก็ไม่ทันแล้วครับ นี่แหละครับที่บอกว่าโอ้โห นานๆมาทีครับแต่ว่ามาแล้ว เริ่มจะมีหืน